สวัสดีค่ะ รายการ Knock Out อยู่กับวิว วรรณรทนะคะ นี่วิวขนบรรดาครอบครัวตุ๊กตาของวิวมาให้ดูกันค่ะ เพราะว่าวิวเป็นคนที่รักตุ๊กตามาก แล้วก็ มีตุ๊กตาเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆเลยจนโตขนาดนี้แล้ว <laughs> ก็ยังสะสมยังชอบตุ๊กตาอยู่นะคะ ก็ดูจาก เอ่อเป็นครอบครัวดิสนีย์แล้วก็ดูจากที่ใส่หัวของวิวเองนะคะ ก็ไม่พ้นกับมิกกี้มินนี่น้องเป็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมีที่มาว่าวิวหน้าเหมือนเป็ดค่ะ แล้วก็ <laughs> ตอนเด็กๆแบบเออเหมือนเป็ดอะไรเงี้ยเขาก็เลยเออมีโดนัลด์ดักมีเดซี่ดักแล้วก็พอไปไปมาๆก็เลยสะสมไปมั่วซั่วเลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรดาคอลเลกชันนี่แค่ส่วนน้อยนะคะ เพราะว่าที่เหลือเนี่ยเออตอนนั้นติดน้ำท่วมค่ะ แล้วก็นี่คือวิวกู้ชีพขึ้นมาได้เท่านี้จริงๆค่ะ แล้วก็ที่เหลือกำลังว่ายน้ำตามมานะคะ ก็เลยเอาส่วนหนึ่งมาให้ดูกันก่อน อันนี้ก็ได้มานานมากแล้วตั้งแต่ตอนที่เรียนสตรีวิทย์นะคะ ถ้าจำไม่ผิดคือมีเพื่อน อันนี้จำได้ว่าไปจิกของเพื่อนมาค่ะ <laughs> ก็คือชอบก็เลยเอามาเลย แล้วพอจริงๆคือเขาบรรยายสรรพคุณว่านี่นะคะ เป็นแบบว่ารุ่น limited edition อะไรอย่างนี้ เป็นแบบทำเหมือนเป็นของเก่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็เออเอามาเลยละกัน เพราะตัวอื่นๆเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมาจากที่ไปเที่ยวที่ต่างๆ หรือว่าใครไปต่างประเทศแล้วก็ซื้อกลับมาฝาก
วันไหนที่เธอขับรถ
น่ารักมากเลยเป็นคู่กันอันนั้นจำได้ว่าตอนเรียนหนังสือแล้วก็เราจะอ่าถ้าใครรู้คือตอนที่แบบใส่ชุดนักเรียนม.ปลายแล้วเขาก็ต้องเอาเนี้ยค่ะหนีบเข็มขัด แล้วก็มีแบบตอนที่มหาลัยก็ใช้หนีบเข็มขัดหนีบหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักมากเป็นแฟนคลับจีนให้นะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าวิวบ้าพวกโดนัลด์ดักเดซี่ดักอะไรอย่างงี้เยอะมาก
จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถบนถนนแห่ง
อันนี้อุ้ย ตายแล้วเราไม่ได้พบกันนานมาก คือตอนนั้นนะใครอยากได้มากแล้วมันเหมือนเป็นแบบ จำไม่ได้ไปสยามนะคะ แล้วเป็นร้านแล้วแบบเหมือนเป็นร้านแบบขายของเก่า คือจะเป็นพวกแบบตุ๊กตาเก่าๆ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยมันมีมือนะคะ หุ่นยนต์ตัวนี้มันมีแขน แต่วิวไม่เจอนาน เขาก็เลยคงแบบแขนก็คงหลุดออกไป มันมีอันนี้ด้วย มันเป็น คู่กันวิวไม่แน่ใจว่ายังเล่นได้หรือเปล่า นิ่ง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  อ๋ออันนี้คือเป็นมิกกี้เมาส์ค่ะ แล้วก็โดนัลด์ดักที่ที่พอตั้งปุ๊บมันก็จะลืมตา นี่นอนหลับตาใช่ไหมคะ แล้วก็พอปึ๊บลืมตา
จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถบนถนน
เอาละค่ะ ก็ได้เห็นความบ้าคลั่งคลั่งไคล้ในการรักตุ๊กตาของวิวไปแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากละครเรื่องสาวน้อยด้วยนะคะ ก็ฝากถึงคนที่รักตุ๊กตานะคะ ยังไงก็ดูแลเขาให้ดีนะ อย่าปล่อยให้แขนขาหลุดเหมือนวิวค่ะ <laughs> ค่ะ ที่เห็นเนี่ยนะคะคือส่วนหนึ่งของในครอบครัวตุ๊กตาของวิวเท่านั้นเองนะคะ แต่ยังไงวิวมั่นใจว่าความน่ารักของตุ๊กตาเหล่านี้จะชนะใจแน่นอนค่ะ
ว่าจะไม่ให้ใครมาแทนที่ฉัน
Hiya, Bobby.
Hi, Ken.
You want to go for a ride?
Sure, Ken.
Jump in.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic. It's fantastic. You can brush my hair.
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการ Knock Out วันนี้อยู่กับเอมมี่เองนะคะหลายคนเนี่ย request เหลือเกินอยากเห็นว่าเอมมี่เนี่ยชอบตุ๊กตาอะไรสะสมตุ๊กตาอะไรไว้บ้างคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่กับเอมมี่เลยที่ร้าน Trees Mango นั่นเองนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าหวานๆแบบนี้บางทีก็ดูเปรี้ยวๆ จะเก็บตุ๊กตาอะไรสะสมตุ๊กตาอะไรผู้ชายหรือผู้หญิงไปดูกันเลยค่ะ
Life is your creation. I'm a blonde bimbo girl in the fantasy world.
และนี่นะคะก็คือตุ๊กตาของเอมมี่เองค่ะ ก็เรียกว่าอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยที่บ้านเอมมี่ต้องต้องบอกก่อนว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ชอบสะสมตุ๊กตาอยู่แล้วค่ะแล้วคือปรากฏว่าเอมมี่เนี่ยพอโตมาก็คือเริ่มชอบตุ๊กตาบาร์บี้ด้วยก็เลยเริ่มเก็บสะสมมาเรื่อยๆก็ถือว่าอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเล็กๆน้อยๆที่เรานำมาในวันนี้นะคะรู้สึกว่าถ้าตัวที่ชอบที่สุดแล้วจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วปกติเนี่ยคือเราจะเก็บเป็นตุ๊กตาธรรมดาแต่ตัวเนี้ยคือมันจะเป็นเหมือนพวกเป็นเรซินเป็นเซรามิกอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวนี้เป็นของฝากที่รู้สึกว่าเป็นตัวเดียวในบ้านเพราะว่าจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยเป็นคนไม่ชอบตุ๊กตาบาร์บี้ที่เป็นหน้าแฟชั่นหน้าเฉียวๆแบบนี้แต่ว่าพอดีว่ามีคนซื้อมาฝากแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้สวยที่สุดแล้วในบ้านรู้สึกว่าชอบเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นโทนสีขาวแล้วก็ตัวนี้เป็น limited ด้วยรู้สึกว่าตัวนี้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ ค่ะได้มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ เป็นตัว limited นะช่วงเวลานั้นก็รู้สึกว่าเป็นตัวที่ชอบที่สุดในบ้านแล้วแล้วก็ถือว่าแพงเหมือนกัน แล้วก็จะมีอันนี้แล้วกัน อันนี้จะเป็นแบบว่าการ์ตูนเป็น Toy Story ค่ะก็คือเหมือนกับว่าเราอ่ะชอบ Toy Story อยู่แล้วคือชอบดูการ์ตูนแล้วพอยิ่งพอภาคสามภาคล่าสุดเนี่ยมันมีเอาบาร์บี้กับเคนเข้ามาอยู่ในเรื่องด้วยก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่แล้วก็เลยไปตามหาซื้อตุ๊กตามาซึ่งก็เป็นบาร์บี้ที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Toy Story ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแล้วกันที่โปรดมากเพราะว่าด้วยความที่สีสันด้วยแล้วก็บวกกับอยู่ในการ์ตูนด้วยทุกวันนี้ wallpaper ก็ยังใช้เป็นลายของตุ๊กตาบาร์บี้ใน Toy Story อยู่ wallpaper ในโทรศัพท์อะค่ะ
Come on, Barbie, let's go party.
เขาจะมีอยู่รุ่นบางรุ่นที่มันจะเป็นกล่องแบบนี้ค่ะ แล้วก็มันจะมีตัวนึงที่เราชอบเพราะว่าจะเป็นปีเกิดของเราจะเขียนว่า หนึ่งเก้าแปดหก ซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็จริงๆแล้วเราก็ไปเดินดูมาเพราะว่าปีนั้นเนี่ยคือเป็นรุ่นที่เขาผลิตในปี หนึ่งเก้าแปดหก ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่เอมมี่เกิดพอดี ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นปีเดียวกับวันเกิดเราเป็นปีเดียวที่เราเกิดก็รู้สึกว่าอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวที่เราชอบมากเหมือนกัน แต่จะบอกว่าแค่นี้ไม่พอค่ะ เพราะอันนี้เป็นแค่ส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้น จะบอกว่าที่บ้านเนี่ยมีประมาณเกือบประมาณเบ็ดเสร็จแล้วเฉพาะบาร์บี้ประมาณ สองร้อย ตัว ไม่รวมตุ๊กตาอื่นนะ แต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นเนี่ยหลายคนอยากเห็นว่ามันพิเศษยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วที่รถมีความแปลกแต่ถ้าอยากจะรู้ว่ารถเอมมี่เนี่ยแปลกยังไงและในรถมีตุ๊กตาหรือเปล่าเราไปดูพร้อมกันค่ะ
Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party.
นี่แหละค่ะ ให้ดูแล้วกันว่าขนาดรถทุ่มทุนสร้างมาก เพราะว่าถ้าใครรู้เนี่ยจริงๆแล้วบาร์บี้เขาจะขับรถเป็นบีทเทิลสีชมพูด้วยความชอบมากเหมือนกันก็ลงทุนเอารถตัวเองไปทำสีชมพูเหมือนกันแล้วก็ จะมีโลโก้บาร์บี้แต่ว่าจริงๆแล้วคันเก่าเนี่ยจะเขียนว่าเป็นเอมมี่บาร์บี้เลยแต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้เอาชื่อมาติดเพราะว่าแม่บอกว่าแค่สีมันก็เด่นแล้วอย่าเอาชื่อมาติดเลย แล้วก็จริงๆในรถก็จะมีตุ๊กตาตัวอื่นอีกที่เมื่อกี้บอกไปค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวหนึ่ง ก่อนนะ นี่แหละตัวนี้แหละที่เราบอกที่เราบอกว่า มันคือปีนี่คะหนึ่งเก้าแปดหกที่เอมมี่บอกไปเมื่อกี้เพราะว่ามันเป็นปีเดียวกับที่เอมมี่เกิดสังเกตสิว่าหน้าเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยหน้าสมัยรุ่นแรกๆเขาจะเป็นการแต่งหน้าแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมสีจะจัดๆหน่อยแล้วก็ เรียกว่าการแต่งตัวจะดูแบบดิสโก้ดิสโก้นิดนึงอันนี้ถือว่าเป็นตัวที่ชอบมากเพราะว่าปีเกิดตัวเองก็เลยชอบแค่นั้นนะคะเอมมี่ก็เชื่อว่าหลายๆคนสาวๆหลายๆคนก็คงชอบตุ๊กตาบาร์บี้เหมือนเอมมี่แต่ก็ยังจะมีอีกหลายคนเหมือนกันที่ crazy ทุกอย่างที่เป็นบาร์บี้เหมือนเอมมี่แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะก็เชียร์กันเข้ามาเยอะละกันเพราะเอมมี่เชื่อว่ายังไงวันนี้เอมมี่ต้องชนะแน่นอนฝากความหวังด้วยนะคะและยังไงเจอกันใหม่ละกันบ๊ายบายค่ะ
Yeah. Go!